ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ใกล้โรบินสันนะครับแล้วก็อยู่ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้เราจะไปทำอะไรกันทุกคนก็ เตรียมนะครับป้ายแดงนะอันนี้ก็จะเป็นของคุณน้องอานัทรอดไทยสงฆ์ที่พี่ต่ายจะไปส่งที่บ้านใหม่ชัยพจน์วันนี้บ้านใหม่ขายเยอะมากๆเลย ของเดือนเนี้ยแล้วทีนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้ตัดหญ้าสนุกสนานเสียดายตัด ไอ้ต้นยางนาน่ะสูงโอ้สูงจะเท่าหัวแล้วนะครับขาดครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถของน้องอานัทน่ะเป็นรถรุ่นไหนกันเนาะเดี๋ยวติดป้ายแดงให้ลูกค้าก่อนแล้วเวลาถ่ายป้ายแดงส่งให้ลูกค้านะ ให้ป้ายไหนนะครับถ่ายป้ายไหนส่งเอาป้ายนั้นนะบอกเดี๋ยวนี้บอกที่ปรึกษาการขายคนอื่นๆท่านอื่นๆด้วยไม่ใช่อะไรถ้าสมมติป้ายที่ส่งให้เป็นป้ายหนึ่งเราป้ายที่ติดจริงเป็นอีกป้ายหนึ่งแล้วหวยออกเว้ย <laughs> ไอ้ป้ายจริงที่ให้เขาอ่ะ <laughs> มันตรงกับเลขที่ออกนะมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะ <laughs> ระหว่างที่เดินมาข้างหลังนะครับเราอู้คันนี้ มีแต่งยีราฟซิ่งด้วย แล้วลูกค้าจะมาดูตัว V-Cross วันนี้พี่ต่ายนัดลูกค้ามาดู V-Cross คันหนึ่งแต่ว่าเป็นตัว cab นะ cab ตัว Z ไม่มีให้ลูกค้าดูเลย ก็คงเดี๋ยวจะเอาตัว4ประตูอะไรมาแนะนำเพราะว่าช่วงด้านหน้าเหมือนกันทุกอย่างเลยแล้วก็ตัว บันไดข้างล้อแม็กอะไรก็เหมือนกันทุกอย่าง ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะไปส่งมอบให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับเมื่อกี้ก็ใส่ป้ายแดงกันเป็นที่เรียบร้อยคันนี้นะครับของคุณน้องอานัทรอดไทยสงเนี่ยมันมีชื่อว่าเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นั่นเองเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับทุกคนสีเทาแลมโบเห็นไหมเนี่ย ราคาอยู่ 942,000 บาทนะครับไฟหน้าก็ได้ไฟหน้าแบบเจิดจ้าแบบนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight มาให้ปรับระดับได้นะ4ระดับนะครับแล้วก็เจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองบอกเลยนะครับกระจังหน้าคงความหรูหราสมกับเจ้าตัวเกรด Z จริงๆแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับของเจ้าตัว เกรด Z Auto เนี่ยก็จะได้ตัวเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวทางลื่นออกตัวในทางลาดชันอันนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กซ์ขนาด 18 นิ้วของเขามาตรฐานเดิมจากโรงงานนะครับขอแก้นิดนึงอันนี้ท่านอาจารย์เจตตักตีเพชรแจ้งมานะครับสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าเฮ้ยมันออฟเซ็ตเท่าไหร่คันนี้จะเป็นออฟเซ็ตที่ 33 นะครับเป็นบวกนะน็อตล้อ 6 ตัวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนั่นเองยาง Bridgestone 65 60 18 นี่อันนี้ก็จะเป็นระบบการสะเทือนของเขานะครับเห็นโค้งตัวนู้นมันเป็นเจ้าตัวเหล็กกันโคลงนะทุกคนมันด้วยความที่มันมีฐานล้อที่กว้างนะครับแล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาด้วยมันยังทำให้คันนี้มีการยึดเกาะถนนแล้วก็ทรงตัวเป็นเยี่ยมกันเลยทีเดียวบันไดข้างนะครับลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับได้มาจากโรงงานแม่เจียจะหนับจริงๆนะ ที่เห็นตรงนี้ มันจะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวของเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยมันเป็น LED ใช่ไหมทุกคนและด้วยความที่มันติดอยู่ด้านข้างกระจกเนี่ยมันจึงทำให้เรามองได้เกือบและรอบๆหลายๆองศานะมองได้เกือบรอบทิศ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับใบปัดน้ำฝน built-in นะแล้วก็ตัวเสาอากาศเป็นเสาอากาศมาตรฐานนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยสัญญาณการขโมยมีให้นะเราอย่าไป หาเปิดงัดประตูลูกค้าถามมานะครับไฟท้ายหายอ่ะเห็นกระจกสะท้อนไหมไฟท้ายหายนะครับทำไมสัญญาณการขโมยไม่ทำงานมันจะทำงานนะครับจะลองเรียกหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต่อเมื่อนะครับมันถูกล็อกประตูด้วยรีโมทนะครับมันจะเริ่มทำงานหลังจากนั้น30วินะแล้วก็มีคนมางัดประตูงัดฝากระโปรงมันจะร้องนั่นเอง แต่ขโมยไฟท้ายไม่ร้องนะ <laughs> ไฟท้ายหายดีจริงๆแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีไลฟ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่3กระบะ liner ติดตั้งเรียบร้อยนะครับทุกคน ตัวยกสูงนะครับไม่ว่าจะเป็น cab เป็น4ประตูเนี่ย เขาจะใช้ ตัวแหนบเพียงแค่3แผ่นเท่านั้นเองนี่ หลายๆท่านทำไมใช้3แผ่นแล้วก็ทำไมด้านบนต้องยาวที่สุดเป็นเพราะว่าด้านบนอ่ะเขามีความนิ่มนวลมากกว่านั่นเองเพราะว่าเขามีความยาวมากกว่า2แผ่นด้านล่างที่เป็นแหนบรับน้ำหนักนะก็วิ่งรถเปล่าๆนะครับไม่กี่คนก็ด้านบนรับน้ำหนักไปแต่ว่าถ้าสมมติมีการบรรทุกมากขึ้นเขาจะส่งน้ำหนักมาให้เจ้าตัวแหนบด้านล่างมีโช้คอัพแก๊สมาให้นะครับช่วยให้เวลาตกหลุมเนี่ย มันทำให้เจ้าตัวแหนบเนี่ยไม่คืนตัวเร็วมากเกินไป รถไม่เด้งนั่นแหละ ถ้าไม่มีโช้คอัพมันก็จะเด้งใช่ไหมยางอะไหล่นะครับแหม เส้นสีอยู่ครบกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัวไฟเบรกนะครับไฟเบรกเนี่ยจะเป็น LED ไฟท้ายรมดำนะครับเรียกได้ว่ามีความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวกันชนท้ายนะครับหลายๆท่านเห็นแล้วต้องซีดต้องซูดปากนะครับโอ้มันสวยอะไรขนาดนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวมือเปิดท้ายที่เป็นโครเมียมนะครับทุกคนและมันยังมีเจ้าตัวกล้องมองหลังอีกด้วย นี่ ก็สะดวกปลอดภัยเลยแหละเวลาที่ เขาเรียกว่าไงนะ เวลาที่เราถอยหลังนั่นแหละ มันก็จะเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังนะไม่มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับตัวนี้โอ้แต่ว่าไฟท้ายก็สวยจริงๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายไปเปิดประตูให้ดูภายในกัน โอ้ เปิดไว้นานไม่ได้นะครับทุกคนยุงมันจะเข้า โอ้โหหรูหรามากๆเลย สำหรับเครื่องยนต์นะครับเขา อ๋อลืมเช็ดเลนส์ไม่รู้ชัดไม่ชัดสำหรับเครื่องยนต์นะครับเจ้าคันนี้นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์ 1.9 ไม่มี 3.0 ให้เลือกนะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ 3.0 ในเกียร์อัตโนมัติลูกค้าต้องข้ามไปเป็นเกรด M นะครับ ZP ก็ไม่มี ZP จะมีแค่ 1.9 นี่โอ้โหหล่อมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านท้ายของเขาไม่ใช่ด้านท้ายที่นั่งของผู้โดยสารนะครับที่เป็นตอนที่2นั่นเอง เกรด Z นะครับแผงด้านข้างประตูเนี่ยเขาจะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังนะแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black ที่ใส่ขวดน้ำนะครับตัวนี้มันสามารถใส่ความจุได้มากถึง 1.5 ลิตรเลยทีเดียวแล้วก็มีมาให้ทั้ง4บานด้วยนะครับ ตัวลำโพงขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านข้างประตูนั่นเองแล้วก็ไม่พอนะด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีลำโพงให้ด้วยเขาเรียกว่าลำโพง surround sound เล็กก็จริงแต่ว่ามันมีส่วนทำให้เสียงเนี่ยมีความสมจริงสมจังมากขึ้นเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ตัวนี้สำคัญนะเวลาที่เราจะเข้ารถเนี่ยเราเหยียบบันไดข้างแล้วก็จับมือจับตัวนี้นะครับมีให้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานั่นเอง กว้างนะครับภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ยกว้างนะเหมือนรถเก๋งเลยนะครับแล้วก็หรูหราไม่แพ้รถเก๋งด้วยนี่หมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้ง3ตำแหน่งนะครับทุกท่านแล้วก็ตัวนี้นะครับ แอร์ด้านหลังมีมาให้ที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้นะครับผ้าบุหลังคาลืมบอกนะครับมันเป็นสีเทานั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างโอเคแหละนะครับดาบด้านข้างประตูมันก็จะเป็นสีเงินนั่นเองเดี๋ยวพี่ต่ายขอปิดก่อนนะครับ ตอกแตกตอกแตกเจ้าตัวพวงมาลัยนะครับมันจะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็น ทรงสปอร์ต3ก้านนะครับหรูหรามากๆนะครับบุนุ่มด้วยหนังมี cruise control ให้แล้วก็มาตรวัดไม่ใช่มาตรวัดแล้วก็ตัว ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้มาตรวัดแบบ Super Vision นะครับสามารถปรับระดับแสงได้นั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับมีการบุนุ่มด้วยหนังนะบริเวณคอนโซลด้านหน้า หน้าจอทัชสกรีนความละเอียดสูงนะครับเราก็แตะอย่างนี้ได้เลย ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลายๆท่านเอ้ยอยากได้หน้าจอ9นิ้วเว้ยแต่ว่าแอร์อยากได้ของตัวเกรด Z นะครับเพราะว่า ZP เหมือนปุ่มมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะครับนี่ตัวเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมด Revtronic นั่นเองเราสามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติที่พี่ต่ายจะไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่าน FC ทุกท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ